สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากร สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ภายในกิจกรรมมีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ และวางพานพุ่ม ถวายเครื่องสักการะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ วัดอัมพวัน อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยนางสาววาณีธิพัฒน์ พงษะพัง ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ สิบสอง โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่ม และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมาย สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการป้องกันการทุจริต เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักศึกษา สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า ณ สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมาย สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ณ สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมาย นางสาววาเนธิพัฒน์ พงษะพัง ตำแหน่งครู และบุคลากร สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า ร่วมพิธีมอบทุนการศึกษาจากกองทุนเจ้าพ่อพญาแล ประจำอำเภอบ้านเขว้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนทุน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ทุน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถ้วน ณ หอประชุมอำเภอบ้านเขว้าหลังใหม่ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมาย สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมรักการออมและการวางแผนการเงิน ด้วยการทำบัญชีครัวเรือน ให้แก่นักศึกษา เพื่อให้เกิดความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือน การวางแผนรายรับรายจ่าย และการออมเงินอย่างมีวินัย ณ สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายนางสาววานิธิพัฒน์ พงศะพัง ตำแหน่งครู และนางสาวณปภัส มุ่งวิชา ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ณ ห้องประชุมช่อประดู่ ศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพบริหารธุรกิจการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดชัยภูมิ